ครับเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้นะครับผมพา ทุกท่านมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะ พามาชม ลูกน้องนะครับผมยกข้าวสารนะครับ ขึ้นรถนะครับเอามาเมื่อวานเนาะเอาไปส่งให้กับ ลูกค้านะครับผมนี่ครับ ไปแล้วเห็นไหมยกขึ้นรถแล้ว นี่ครับผม นี่ พอยกขึ้นรถ สุกนะครับก็จะเอาไปส่งให้กับ ลูกค้านะครับ เนาะ นี่ครับอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะครับเนาะนี่ครับนี่คือ ลูกน้องขาประจำเนาะนะครับ ทั้งยกข้าวเปลือกขึ้นรถ ทั้ง แบกนะครับนี่กำลังจะเข็นไปส่งให้กับ ลูกค้านะครับ นี่เห็นไหมทุกท่าน นี่กำลังเตรียมตัวนะครับ นี่เตรียมตัวแล้วเอามาเมื่อวานนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับนี่อยู่ นะครับ นี่ ขึ้นแล้วนะครับผมเนาะ นี่ กำลังจัดให้ พอดีพองามนะครับผมเนาะ จัดพอดีนะครับผม <laughs> ไปแล้วนะครับผม <coughs> ฮะ ได้อยู่ ไปกดหรอบ่ ฮะ แม่นบ่ นี่ครับ นี่คือ เวลาสีข้าวออกมาเนาะแกบมันจะพุ่งออกมานี่ครับ ครับ บรรยากาศนะครับทุกท่าน เวลาสีข้าวออกมาเห็นไหมนี่ตรงรูนี้นะครับ นี่ ครับ <coughs> เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศกันนะครับ ที่ โรงสีกันนะครับผม นี่ครับทุกท่าน นี่ไง โรงสีโรงนี้นะครับผมเนาะ นะครับ ก็ ตั้งขึ้นมาได้นานแล้วนะครับผม นี่ครับทุกท่าน นี่ที่ ปล่อยข้าวสารนะครับเห็นไหม นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่ข้าวเปลือกเนาะ แล้วก็ปล่อยออกมานะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ก็จะไหลออกมาเนาะนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตรง ที่เรา ตรงลำนะครับตรงลำเนาะ นี่ตรงนี้ก็ปรับนะครับ ปรับขาวปรับ ไม่ขาวนะครับ นี่ครับผม จะมีทั้งลำแก่ลำอ่อนเนาะเราก็จะแยกนะครับ นี่ครับผม นี่ตรงรูนี้นะครับ เป็นลำแก่เนาะเอ้ยไม่ใช่ ลำอ่อนนะครับ ทุกท่านลำอ่อนนะครับ ไหล สองรูเลยนะครับอันนี้เป็นลำแก่นะครับ ลำแก่นะครับ ลำแก่เข้าไปเนาะนะครับ เป็นลำแก่เข้าไปนะครับทุกท่าน นี่บรรยากาศ ที่โรงสีก็จะรกนิดหนึ่งนะครับ <coughs> นี่ครับผมรกนิดหนึ่งนะครับนี่ไดเห็นไหม ไดโรงสีนะครับมีสายพาน แสงแดดนะครับทุกท่านเนาะ <coughs> นี่ครับผม แต่ก่อน เข้าใหม่นะครับ ลำจะเยอะนะครับผมเนาะ <coughs> นี่ครับทุกท่าน นี่เป็นไดนะครับผมได นะครับ จะมีแสงแดดนะครับตอนเช้าๆเนาะแสงแดดนะครับแสงแดดเยอะมากนะครับ ตรงนี้ที่เปิด นะครับเปิด ดึงขึ้น ก็สตาร์ทเครื่อง ได้นะครับทุกท่าน นี่เป็น อันนี้นะครับผม นี่เรา กดสปีกเกอร์ขึ้นนะครับ ก็จะสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่อง พอสตาร์ทเครื่องเสร็จเนาะ นี่แหละ เราก็จะมาดึงตัวนี้นะครับนี่ดึงตัวนี้ นี่ครับผม ดึงตัวนี้นะครับ มันก็จะวิ่งหมดไปเลยนะครับ เครื่องก็จะเล่น ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็น เลื่อยโซ่ นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ พี่พังหมดแล้ว <coughs> ก็ นะครับแต่ก่อนก็เคยสีอยู่นะครับเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้สีนะครับ <coughs> นี่นะครับผม เรากดตรงนี้นะครับกดสปีกเกอร์ขึ้นก็สตาร์ทเลยนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้สายพานก็ จะ ไปทั้งชุดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สด ย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับผมขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับแล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับ กำลังใจเป็น สิ่ง ที่ สำคัญนะครับให้ เราได้เดินสู้กันต่อไปนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เราก็ต้องเดินก้าวต่อไปนะครับ <coughs> เอาปิดลงสีก่อน นะครับผมนี้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะนะครับผม ถ้า ชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าไม่ ชอบก็กด ไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ได้ลงคลิป ใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ